สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้ทาง Channel ลดกรรมด้วยธรรมะ ขอนำเสนอเรื่องเล่าขนลุกที่เกิดขึ้นจากเรื่องจริง และแฝงไว้ด้วยความลี้ลับแห่งกรรม ซึ่งบันทึกโดยท่านทอเลี่ยงพิบูลย์ ผู้ที่อุทิศตนเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวกฎแห่งกรรม ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
เมื่อข้าพเจ้ายังเรียนหนังสืออยู่ที่วัดชั้นป สอง สิ่งที่ข้าพเจ้ายังจำได้ดีคือเช้าวันหนึ่งก่อนเข้าเรียน ที่ศาลาท่าน้ำในวัดมีแม่ค้าทั้งจีนไทยหาบของมาขาย มีจีนหนุ่มคนหนึ่งเคยเอาปาท่องโก๋และขนมทอดอื่นๆและขนมฟูใส่กระด้งทูนหัวมานั่งขายอยู่ด้วยทุกวัน ถ้าพวกเราซื้อปาท่องโก๋แล้วขอให้รำมวยให้ดู เขาก็จะออกไร่รำมวยจีนให้พวกเราดูโดยออกไปย่อตัวกลางแจ้งชี้สองนิ้วลงดินอีกสองนิ้วชี้ขึ้นเหนือหัวแล้วหมุนตัวไปซ้ายขวาพร้อมทั้งร่ายรำตามเพลงมวยจีนไปพักหนึ่งแล้วก็ยิ้มอย่างใจดี แต่เช้าวันนั้นแปลกกว่าวันอื่นพอพวกเราเข้าเรียนแล้วพวกพ่อค้าต่างก็แยกย้ายกันไปขายที่อื่น จนกว่าพวกนักเรียนจะพักเรียนตอนเที่ยงจึงจะขายใหม่ แต่จีนขายปาท่องโก๋นั้นหาได้กลับไปขายที่อื่นไม่คงเดินวนเวียนร้องขายอยู่ในวัดคล้ายๆกับคนเดินหลงทางไม่รู้จะออกจากวัดได้อย่างไร สักครู่หนึ่งเรามองออกไปทางหน้าต่างห้องเรียนก็มองเห็นจีนหนุ่มผู้นั้นเอากระด้งวางไว้ใต้ต้นตะขบ แล้วตัวเองก็ปีนขึ้นไปบนต้นปากก็ร้องขายปาท่องโก๋ไม่ขาดปาก พวกเรามองดูว่าจีนผู้นั้นอุตริจะเก็บตะขบกินหรือปีนขึ้นไปทำไม ต่อมาเราก็เห็นเขาปีนขึ้นไปถึงกลางลำต้น แล้วก็คลี่ผ้าซึ่งขดเป็นวงกลมใช้รองบนศีรษะสำหรับวางกระด้งเวลาทูลหัว ขณะที่กำลังคลี่ผ้าปากก็ยังร้องขายปาท่องโก๋ไม่หยุด เราเห็นเขาผูกชายผ้าข้างหนึ่งไว้กับกิ่งตะขบใหญ่เท่าแขน ส่วนอีกข้างหนึ่งผูกกับคอพวกเราเห็นท่าไม่ดีจึงชี้บอกให้ครูดูให้รู้ว่าจีนคนนั้นจะผูกคอตาย เมื่อครูเหลียวมองเห็นเข้าก็รีบวิ่งออกจากห้องเรียนทันที มีพวกเราวิ่งกรูตามครูไปด้วย แต่กว่าเราจะวิ่งไปถึงต้นตะขบแล้วกว่าครูจะปีนขึ้นไปช่วยจีนผู้นั้นได้ทิ้งตัวลงมาแขวนคอโตงเตงแล้ว พวกนักเรียนที่โตหน่อยก็ปีนขึ้นไปช่วยครูแก้เชือกเอาจีนผู้นั้นลงมาได้แต่ก็สายเสียแล้วเพราะจีนผู้นั้นได้หมดลมก่อนที่จะลงมาถึงข้างล่างรู้สึกว่า เป็นความตายที่เร็วมาก เมื่อมาคิดดูแล้วจีนผู้นี้ไม่น่าจะตายเลยเพราะก่อนที่แกจะตายแกยังรื่นเริงรำมวยอย่างสนุกสนานสามขนมในกระด้งก็ยังมีอีกไม่น้อย ครูเองท่านก็คิดไม่ออกว่า จีนผู้นี้ผูกคอตายเพราะเหตุใด ทั้งๆที่กำลังปีนขึ้นไปและกำลังใช้ผ้าผูกคอ ก็ยังร้องขายปาท่องโก๋อยู่อย่างธรรมดา ไม่มีกิริยาผิดปกติ ไม่ว่าทั้งพระภิกษุและชาวบ้านต่างก็มามุงดูด้วยความสังเวชใจ ต่างคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ ตามความรู้ความเห็นของตน ข้าพเจ้าเวลานั้นยังเป็นเด็กอยู่ ได้แต่ฟังคนนั้นพูดอย่างนี้ คนนี้พูดอย่างนั้นตามเหตุผลของแต่ละคน ตอนเย็นเมื่อกลับจากโรงเรียนมาถึงบ้าน ก็เล่าเรื่องจีนผู้ตายให้คนที่บ้านฟัง แม่บอกว่า นี่แหละผีมันชวนไป ตัวเองคงจะไม่ตั้งใจผูกคอตายเป็นแน่ ข้าพเจ้าถามว่าแม่รู้ได้อย่างไร ผมก็เห็นคนที่นั่นหลายคนที่ยืนดูอยู่พูดคล้ายๆ กับที่แม่พูดนี่แหละ แม่ก็เล่าเรื่องให้ข้าพเจ้าฟังว่า เมื่อแม่ยังสาวๆอยู่นั้นแม่มีเพื่อนรุ่นเดียวกันอยู่คนหนึ่ง ข้าพเจ้าขอสมมุติชื่อว่ามะลิ เป็นสาวสวยคนหนึ่งในสมัยนั้น มะลิเป็นคนใจบุญ และที่แปลกอยู่หน่อยคือมะลิชอบใส่บาตรภิกษุชรา ไม่ยอมใส่บาตรพระหนุ่มๆ มะลิใส่บาตรหลวงตาองค์หนึ่ง พระชราองค์นี้หูท่านหนวก และแก่มากแล้ว เดินมารับบาตรแทบจะไม่ไหว ต้องถือไม้เท้าพยุงร่างมารับบาตร จึงมีผู้สงสารและศรัทธาท่านมาก มะลิเคารพนับถือหลวงตาองค์นี้มาก
ต่อมาเมื่อหลวงตาองค์นี้แก่เกินกว่าจะเดินมารับบาตรจึงให้ลูกศิษย์มารับบาตรแทน แต่ก็ไม่เหมือนหลวงตามารับบาตรเอง ผู้ใจบุญเห็นเป็นเด็กก็ไม่ค่อยศรัทธามะลิสงสารท่านมาก จึงรับส่งกับข้าวท่านข้าวหวานตลอดมา หลวงตาองค์นี้แม้จะชรามาก แต่ถึงเวลาลงโบสถ์ท่านก็ไม่ยอมขาด แม้จะต้องถือไม้เท้า ท่านอุตส่าห์ลงโบสถ์ทุกครั้งจนท่านมรณภาพ ต่อมามะลิก็แต่งงานมีเรือนไป การเลือกใส่บาตรพระแก่ๆ ก็ยังคงใส่ประจำเสมอมาไม่ได้ขาด การครองเรือนนั้นมิสู้จะราบรื่นนัก เพราะมะลิเป็นคนแสนงอนเจ้าอารมณ์ แม้ว่าสามีจะเอาใจอย่างไร ก็ยังไม่ค่อยถูกใจ ทุกครั้งที่โกรธสามีขึ้นมา ก็บ่นว่าอยากตาย อยากจะผูกคอตาย ครั้งหนึ่ง เกิดมีปากเสียงกับสามีเพราะความแสนงอน จึงคว้าผ้าแถบได้ผืนหนึ่ง แล้วแอบไปหลังบ้าน ตั้งใจจะไปผูกคอตาย พระนครในสมัยนั้น ข้างถนนใหญ่บ้านก็มีน้อย ไม่มากมายเหมือนในสมัยนี้ ยิ่งถ้าไม่ใช่ย่านการค้า บ้านก็ยิ่งอยู่ห่างออกไปอีก เพียงแต่ห่างถนนไปไม่เท่าใด ก็เป็นป่ารก บางแห่งก็มีต้นไม้ใหญ่ๆ ขนาดลองสามคนโอบไม่รอบขึ้นอยู่เต็ม จากนั้นไปก็ยังเป็นบึงเป็นหนอง มีจอกแหนลอยอยู่ทั่วไป นอกจากนั้นก็ยังมีพวกไม้หนามต่างๆ ขึ้นเป็นดง มะลินั้นครั้นออกไปทางหลังบ้านไม่นานนัก ก็มองเห็นลานกว้างสะอาด มีดอกไม้ขึ้นอยู่เต็ม ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีชิงช้าผูกไว้ บนชิงช้ามีสาวสวยสองคนกำลังแกว่งไกวชิงช้าอยู่อย่างสนุกสนาน ทั้งสองนุ่งผ้าลายสีระกำห่มสบายจีบสีเหลือง พูดถึงความสวยงามแล้ว ก็อาจจะเปรียบได้กับนางฟ้า อีกคนหนึ่งนั่งร้อยพวงมาลัยอยู่ใต้ต้นไม้ รูปร่างของนางทั้งสามสวยงามคล้ายคลึงกัน และแต่งตัวเหมือนกัน ทั้งสามไว้ผมยาวประบ่า มีมาลัยคล้องคอทุกคน นอกนั้นยังทัดดอกไม้แดงที่หู มะลิเห็นสิ่งแปลกตาเช่นนั้น ก็ยืนมองดูอยู่ไม่เข้าไปใกล้ เพราะรู้สึกประหลาดใจว่า หลังบ้านนั้นจำได้ว่าเป็นป่ากระถิน แต่ทำไมวันนี้มันจึงเป็นลานกว้างอย่างนี้ ซ้ำยังมีคนรูปร่างหน้าตาสวยงามมาโล้ชิงช้าเล่นเช่นนี้ หญิงสาวที่กำลังมาโล้ชิงช้าเล่นอย่างเพลิดเพลิน เหลียวมาเห็นมะลิก็หยุดแกว่งชิงช้า ยิ้มแล้วปักมือเรียกให้ไปนั่งชิงช้าเล่นด้วยกัน มะลิยืนมองดูเฉยอยู่ยังไม่กล้าเข้าไปใกล้ หญิงสาวคนที่อยู่บนชิงช้าถามหญิงที่กำลังร้อยพวงมาลัยอยู่ว่า น้องร้อยพวงมาลัยเสร็จแล้วยังจ๊ะ เอาไปคล้องคอน้องใหม่ของเราสิ จะได้ขึ้นมาโล้ชิงช้าเล่นกันให้สนุกสนาน หญิงสาวคนที่นั่งร้อยพวงมาลัยตอบว่า เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่ แล้วก็หยิบพวงมาลัยที่ร้อยเสร็จใหม่ นั้นลุกขึ้นเดินมาที่มะลิยืนอยู่ แล้วพูดว่า เธอเป็นน้องคนเล็กของเรานะจ๊ะ มาสวมพวงมาลัยแล้วไปเล่นชิงช้ากันให้สนุกสนานเถิด ว่าแล้วก็หยิบพวงมาลัยจะสวมหัวให้มะลิ มะลิปัดมือไว้ แต่ในใจนึกอยากจะไปสนุกกับเขาด้วย แต่ยังไม่อยากสวมพวงมาลัย ทันใดนั้นสองหญิงสาวที่นั่งอยู่ที่ชิงช้า ก็ลุกขึ้นมาหามะลิ และอ้อนวอนว่า หล่อนมาเล่นกับพวกเราดีกว่า สนุกดี ดูสิ พวกเราสวมพวงมาลัยด้วยกันทุกคน สวมเสียสิหล่อน สวมเหมือนพวกเราแล้วจะได้ไปนั่งชิงช้ากันอย่างไรล่ะ หล่อนจะได้เป็นน้องสาวคนเล็กของเรา แล้วหญิงสาวทั้งสองก็พยายามอ้อนวอนให้มะลิสวมพวงมาลัย แต่มะลิไม่ยอมสวม แม้หญิงสาวพวกนั้นจะพยายามสวมให้ มะลิก็เอามือจับพวงมาลัยไว้ไม่ยอมให้สวม บอกว่าจะใส่เอง หญิงสาวทั้งสามก็ไม่ขัดข้อง มอบพวงมาลัยให้มะลิ แล้วก็พาไปที่ชิงช้า พลางก็คะยั้นคะยอให้สวมพวงมาลัย จะได้นั่งชิงช้าแล้ว ก็แกว่งไกวกันเล่นให้สนุกสนาน ทันใดนั้นหญิงสาวต่างก็ตบมือร้องเพลงเป็นทำนองช้าๆเสียงเยือกเย็นทำให้จิตใจมะลิเคลิบเคลิ้มไป แล้วสาวทั้งสามก็ขอร้องให้มะลิสวมพวงมาลัย มะลิเสียอ้อนวอนสามสาวไม่ได้ ทั้งจิตใจก็อยากเข้าไปเล่นด้วยอยู่แล้ว จึงหยิบพวงมาลัยกำลังยกขึ้นจะสวมหัว ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่า หยุดก่อน หญิงสาวทั้งสามพอได้ยินเสียงก็กลัวจนตัวสั่นหน้าซีด พอเหลือบไปเห็นพระแก่ๆองค์หนึ่งซึ่งมายืนแต่เมื่อไรไม่มีใครรู้ ท่านยกไม้เท้าขึ้นชี้ หญิงสาวทั้งสามยกมือปิดหน้าร้องกรีด ร่างกายที่สวยงามก็กลายเป็นร่างที่น่าเกลียดน่ากลัว น้ำเหลืองเฟอะ ตาเหลือก ลิ้นห้อยยาวออกมาจากปาก พระองค์นั้นตวาดซ้ำว่า ไอ้เวร มึงจะทำกรรมอีกแล้ว พลางเงื้อไม้เท้าทำท่าจะฟาดลงไปที่ร่างผีร้ายทั้งสาม ปีศาจทั้งสามแสดงความเกรงกลัวแล้วก็หายไปทันที มะลิเห็นเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปเช่นนั้น ก็ตกตะลึงกลัวตัวสั่น เหลียวไปดูพระแก่องค์นั้น ก็คือหลวงตาหูหนวกองค์ที่ตนเคยส่งสำหรับท่านเมื่อยังไม่มรณภาพนั่นเอง รู้สึกสายตาของท่านมีความเมตตากรุณา เกิดความอุ่นใจ ความกลัวก็น้อยลง ในเวลานั้นไม่ได้นึกว่าท่านตายไปแล้ว เห็นท่านมาช่วยก็ยกมือขึ้นไหว้ท่าน ได้ยินเสียงท่านบอกว่า สีกา อย่าคิดสั้นอย่างนี้อีกนะ อย่าคิดว่าเป็นผีตายโหงมันสบายกว่าเป็นคน มันทุกข์ทรมานกว่านักโทษในเมืองมนุษย์สักร้อยเท่า กลับไปบ้านเถิดสีกา เชื่ออาตมาเถิด ไปบอกหมู่ญาติให้ทราบว่า การฆ่าตัวตายต้องใช้เวรใช้กรรมทุกข์ทรมานมาก อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว พูดแล้วหลวงตาก็หายวับไปทันที เมื่อหลวงตาหายไปแล้วมะลิก็รู้สึกตัวได้สติคล้ายตื่นจากฝัน บริเวณลานที่เห็นก็ดี ดอกไม้สวยงามก็ดีหายไปหมด มองเห็นตัวอยู่ในดงกระถิน ส่วนพวงมาลัยที่ถือไว้ก็คือผ้าแถบของตัวนั่นเองทำเป็นห่วงอยู่ในมือ เมื่อได้สติก็วิ่งหนีกลับบ้านทันทีด้วยความตกใจ เคราะห์ดีที่ไม่กลัวมากเกินไปจนเป็นไข้หัวโกรน เห็นจะอุ่นใจที่ได้พบหลวงตาและท่านเป็นผู้ช่วยเอาไว้ก็เป็นได้ มิฉะนั้นคงไม่มีโอกาสทราบเรื่องแปลกประหลาดอย่างยิ่ง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมามะลิก็หมดแง่งงอน หมดความตามใจตัวเอง ไม่เอาแต่อารมณ์เหมือนแต่ก่อน ความสุขก็เกิดขึ้นในครอบครัวตลอดไป เรื่องนี้แม่ได้ทราบจากปากคำของมะลิ ซึ่งเล่าให้ฟังหลังจากวิ่งหนีกลับบ้านแล้ว และเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง แล้วก็เล่ากันต่อๆมา ต่อจากนั้นมาภายหลังวันหนึ่ง เวลาประมาณก่อนเพลก็มีคนโจทย์กันว่า มีจีนคนหนึ่งมาผูกคอตายอยู่ที่ประตูทางเข้าป่าช้าจีน คนที่ไปดูมาแล้วพูดว่า มันไม่น่าตายเลย ผูกต่ำกว่าคนยืนซะอีก แต่มันก็ตายไปแล้ว ข้าพเจ้าเป็นคนสนใจและอยากรู้อยากเห็นจึงได้ไปดูกับเขาด้วย เมื่อไปถึงเห็นคนมุงดูกันก็แหวกเข้าไปดูบ้าง เห็นแล้วสังเวชใจเป็นที่สุด และมีความเห็นเหมือนคนอื่นว่าให้ไม่น่าจะตายเลย อยากจะพูดว่าเมื่อผูกเชือกกับซี่ลูกกรงประตูแล้ว เชือกก็ยังหย่อน
พิจารณาดูแล้วหากว่าจะจูกฆ่าจากที่อื่น และผู้ร้ายนำมาผูกไว้ที่ประตูป่าช้าเป็นการตบตา ก็ไม่ใช่ เพราะจีนผู้นั้นซึ่งอายุในราว สี่สิบ ปี แต่งตัวภูมิฐาน ใส่เสื้อและกางเกงแพรดำขึ้นเงามัน ใส่รองเท้าอ่อนแบบจีนเป็นผ้า มีร่มผ้าสีดำ ด้ามเป็นขอสำหรับเกี่ยวแขน พิงอยู่ใกล้ๆผู้ตาย ศพนั้นมีสภาพครึ่งนั่งครึ่งนอน เพราะคอตกไปข้างหนึ่ง เนื่องจากมีเชือกเส้นเท่านิ้วก้อยผูกรั้งอยู่ อีกข้างหนึ่งผูกติดกับลูกกรงประตูสูงเพียงแค่คอ มือทั้งสองเหยียดตรงไปข้างๆด้วยเสื้อผ้ายังอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่ยับเยิน นิ้วมือสวมแหวนตราเป็นทองคำเป็นหัวสี่เหลี่ยมขนาดเท่าหน้าลูกเต๋าธรรมดา แสดงว่าเป็นคนมีฐานะดี เมื่อข้าพเจ้าไปยืนดูสักครู่หนึ่งพร้อมทั้งฟังชาวบ้านแถวนั้นวิจารณ์กันตามความเห็นต่างๆ ชาวบ้านบางคนก็พูดเสียงดังว่า ที่นี่มันต้องมีคนผูกคอตายทุกปี หญิงอีกผู้หนึ่งกล่าวขึ้นว่า ดิฉันเคยเห็นนางนะเจ๊กคนนี้เมื่อคราวมีงิ้วในงานทิ้งกระจาดแกยังมาช่วยเขาจัดงาน แต่แกจะอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ สักครู่ก็เห็นพลตระเวนหลายคนพร้อมด้วยรถเข็นมีประทุนผ้าสีเขียวสำหรับใส่ศพ จัดแจงตรวจดูศพ จดลักษณะศพและแผลเป็น พร้อมทั้งตรวจดูตามกระเป๋าแล้วก็จดบันทึกของที่พบในตัวของผู้ตาย ข้าพเจ้ายังคอยชะเง้อดู เห็นในตัวมีกระเป๋าชนิดกดปุ่มกลมๆสองปุ่ม ปิดเปิดต้องบีบเข้าหากันยาวประมาณห้านิ้ว เมื่อพลตระเวนเปิดออก พวกเด็กก็ชะเง้อดูก็เห็นมีเงินเหรียญบาทสี่อัน อีกช่องหนึ่งมีธนบัตรหน้าเขียวสีเขียวใบละยี่สิบบาทอยู่สองใบ และมีผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่ง มีบุหรี่ตรานกอินทรีซองสีเขียวนั้นมีบุหรี่เหลืออยู่อีกห้าม้วน แสดงว่าไม่มีใครแตะต้องของเหล่านี้ในตัวของผู้ตายเลย แม้แต่ร่มก็ไม่มีใครหยิบเอาไป จนเจ้าหน้าที่มาพบ เมื่อจดบันทึกแรงงานละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็ยกศพใส่รถประทุนสีเขียว ใช้พลตำรวจเข็นไปตามถนน รถนั้นปิดประทุนอย่างมิดชิด แต่ก็ไม่วายจะมองเห็นเท้าศพโผล่ออกมา
ได้ความว่าเมื่อไปถึงโรงพักสอบสวนอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็นำศพไปเก็บที่โรงพยาบาลหมอแฮที่สีลม ให้หมอชันสูตรศพต่อไป ข้าพเจ้ามาคิดว่าจีนที่ขายปาท่องโก๋มาผูกคอตายแล้วก็ดี จีนผู้ถือร่มแต่งตัวเรียบร้อยมาผูกคอตายข้างป่าช้าจีนก็ดี เมื่อพิจารณาดูแล้วไม่น่าจะมาฆ่าตัวตายโดยสมัครใจ เช่นนี้เป็นเรื่องประหลาดเรื่องที่น่าคิด เมื่อมาเข้ากับเรื่องที่แม่เล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่อัศจรรย์เรื่องหนึ่ง
กรรมเก่าหยุดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ก่อกรรมใหม่ได้ วันนี้หากเราหยุดผิด หยุดพลาด และเริ่มต้นใหม่ด้วยธรรมะ ชีวิตย่อมคลี่คลายจากมืดเป็นสว่างได้เสมอ ลดกรรมด้วยธรรมะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ โปรดกดติดตามและแบ่งปันเพื่อให้ธรรมะนี้ได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะครับ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบุญกุศลในวันนี้ คุ้มครองท่านและครอบครัวให้พ้นจากกรรมทั้งปวงครับ